มาพี่น้องมา <coughs> มื้อนี้ได้เห็นตำหมกแตงเด้อพี่น้องเด้อตำหมกแตงกับเอ็น ทอดหมู ทอดสิ้นหมูกับอันทอดไข่พี่น้อง มืดค่ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามัน น้ำขึ้นนะกล้องก็ว่าโทรศัพท์ก็บ่ชัดจักหน่อยเด้อพี่น้อง เอาอดสาเบิ่งเด้อขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อว่าสิบ่ถ่ายล่ะมัน มันมืดนะยามขึ้นนะตำหมกแตงว่ามันมันมันผัดหมกแตงนะพี่น้องเอา นี่พี่น้องผักก็มี หน่อไม้ต้มหน่อยนึงพี่น้องกับเป็น กะหล่ำนะกะหล่ำปี เอาก็เลิกงานนะพี่น้องฝนก็ตกเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่ต้องมีหยังมากมาย บ่ต้องมีแนวแก่ข้าวพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วยายหวานกัน กับอัน ติ๊บเขา ลืมกองเขาพี่น้องเอา อืม มาแล้วพี่น้องมาแล้วบัดโอ้ผักกับสันเนาะขอโทษขอไฟด้วยครับเด้อ พี่ เต็มติ๊บเลยพี่น้อง หนึ่งเองเลยเอา บ่ต้องวัวหลายแย่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ จวด ของแท้ครับของแท้นี่ โอ้ ชุ่มคอขึ้นหมอนั่นว่า จวดจานเริ่มเจอเลยพี่น้องเด้อ เอา ภาพบริษัทก็ขอตรวจขอไปด้วยครับเด้อ แซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง เขาก็ง่ายบ่เด้อพี่น้อง นี่ แซ่บเหมือนกันครับผม ตำแกง ทอดจีนหมู ทอดหมูเดียวกับ ทอดไข่ดาวพี่น้อง กินไปคุยไปนะครับเนาะ ภาพมันพัดบกแตง ยังขึ้นพี่น้อง ไฟห้องมอสัตว์ ผมมีงบ ทอดไข่ดาวทอดไข่เป็ด ผมกินเบิดอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันโทรศัพท์ผมไทย ไทยบ่ได้นะไทยฮอด สิบนาทีบ่ได้ เครื่องมันเต็ม มันโดดโดนพี่น้อง เอา ก็สำหรับสำนึงนะพี่น้องเนาะ จะหาหกนาทีพอละ อืม ความมาใส่อีก เสียบพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้เจ็บปวดเลยพี่น้องเลย เอาใส่ยี่โบกกันพี่น้อง ใส่ยี่โบกเด้อ ของแท้ของแท้ นี่พี่น้อง ชุ่มคอคือมอนปะ มามาพี่น้อง เสียบนั่นครับผม กำลังในที่ด้วยพี่น้องใส่ไปไล่โบกเลย จวดจัดเล่นเจอพี่น้อง เสียบนั่นแล้วลองควันแล้วแกเข้า โอเคครับผม คลิปหน้าจะมากันใหม่เนาะครับเนาะ ใส่เนี่ย ขอโทษขอไปครับผม